เรารอเจ้ามานานมากเลยนะทายาทรุ่นที่สองร้อยสิบเก้าของเรา
เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
ข้าคือปอเช่ซีอุสเป็นบรรพบุรุษต้นกำเนิดของตระกูลเจ้า ตอนสืบเชื้อสายจาก DNA
โอ้ ที่นี่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเยอะเต็มไปหมดเลย อุ้ย ตรงนี้มีหุ่นจำลองมนุษย์ในยุคต่างๆด้วยอะ เอ๊ นี่มันมนุษย์ในยุคโบราณนี่นะ ไม่รู้ว่าจะยังมีทายาทของพวกเขาหลงเหลืออยู่ในยุคปัจจุบันนี้บ้างหรือเปล่านะ อืม
มีสิ
เสียงใครอะ
เราเองโพคาปอเช่
<laughs> คุณพูดได้
อืมโอ้ยเนี่ยเรารอเจ้ามานานมากเลยนะทายาทรุ่นที่สองร้อยสิบเก้าของเรา
ทายาทรุ่นที่สองร้อยสิบเก้าหรอ
ใช่แล้วก็เจ้านะย้ายจากบ้านเกิดแล้วก็ไปตั้งถิ่นฐานใหม่
มั่วหรือเปล่า
โอ้เราพิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้ยังไงอะ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ DNA กัน
DNA เนี่ยนะพิสูจน์ยังไงหรอ
อืมถ้าเจ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวข้าจะพาไปพิสูจน์กันใน Lab Zaa ท้าทดลอง
DNA ที่เธอพูดถึงนี่มันคืออะไรแล้วหน้าตามันเป็นยังไงหรอ
อืม DNA นะย่อมาจากคำว่า deoxyribonucleic acid โดย D นะก็จะมาจากตัว deoxy ส่วนตัว N มาจากคำว่า nucleic และตัว A มาจากคำว่า acid
อืมแล้ว DNA เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรายังไงอะ
DNA มีความสำคัญมากเลยนะเพราะว่าในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมี DNA เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นสารพันธุกรรมทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลต่างๆของสิ่งมีชีวิตแล้วก็ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ล่ะ
โอ้แบบนี้ DNA ก็ต้องเกิดขึ้นมานานแล้วว่าสิแล้วนานแค่ไหนหรอ
เจ้าต้องย้อนกลับไปประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อนตอนที่โลกมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นตอนนั้นนะสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แล้วก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆกลายเป็นพืชกลายเป็นสัตว์แล้วก็เป็นมนุษย์อย่างเราในปัจจุบันนี้ไง
อ๋อ โอ้โห แบบนี้อยากรู้เลยอะว่าใครเป็นคนค้นพบ DNA อะ
ถ้าเป็นเรื่องของการค้นพบ DNA เดี๋ยวเราจะเล่าให้เจ้าฟังเอง
เจ้าเป็นใครอีกอะเนี่ย
ข้าคือปอเช่ซีอุสเป็นบรรพบุรุษต้นกำเนิดของตระกูลเจ้า
โอ้โห นี่บรรพบุรุษของเราสืบเชื้อสายมาจากยุคโรมันเลยเหรอเนี่ย
อืมใช่แล้วอืมถ้าเจ้าอยากรู้ว่า DNA ค้นพบยังไงเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง
อืม
ต้องย้อนไปเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม
โอ้
ผู้ค้นพบสำคัญเขาค้นพบ DNA เขาชื่อว่าวสันต์กับคริก
อืมแล้ววัตสันกับคริกนี่เขาค้นพบอะไรอ่ะ
โอ้เขานะค้นพบโครงสร้างของ DNA ทำให้เห็นหน้าตาว่า DNA เป็นยังไง
อ่า
และจากจุดนั้นนะก็ทำให้เกิดการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอนุชีววิทยาด้วย
โอ้โห อืมว่าแต่ที่เขาค้นพบนี่หน้าตามันเป็นยังไงอ๋อ
DNA ที่เขาค้นพบหน้าตาแบบนี้
ว้าว
จะเห็นว่า สาย DNA เนี่ยเป็นสายที่ยาวมากเลยที่เกิดจากการต่อกันของนิวคลีโอไทด์แล้วมีการบิดด้วยนะ
อือหือ ที่บอกว่ายาวมากเนี่ยมันยาวแค่ไหนกันอะ
โห ถ้าสมมุติดูแค่ DNA ที่อยู่ในเซลล์แค่หนึ่งเซลล์นะแล้วก็เจ้าก็จับมันมาแล้วขึงออกความยาวเนี่ย จะยาวถึงสองเมตรเลยนะสูงกว่าตัวเจ้าอีกยังไม่พอถ้าสมมุติเจ้าทำการดึงขยายให้
โอ้โห
DNA นะมันใหญ่ขึ้นให้สักหัวไหล่เราความยาวของ DNA จะสามารถพันรอบโลกเราได้มากกว่าสิบสองรอบ
รอบโลกเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
ถ้าคิดง่ายๆถ้าเราเอา DNA พันรอบโลกหนึ่งรอบใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งเดือน
อืม
ปีหนึ่งเจ้ายังพันไม่หมดเลย
มันยาวมากจริงๆนะเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้จะบอกว่า DNA เกิดจากนิวคลีโอไทด์ต่อกันเหรอ ว่าแต่ไอ้นิวคลีโอไทด์นี่มันคืออะไรอะ
นิวคลีโอไทด์เนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานของกรดนิวคลีอิก ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นน้ำตาลซึ่งเป็นน้ำตาลเพนโทสก็คือมีคาร์บอนอยู่ห้าตัว
อืม โอ้
แล้วก็เป็นแบบดีออกซิไรโบสด้วยนะ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีหมู่ฟอสเฟตแล้วก็เบสด้วย
แบบนี้นิวคลีโอไทด์ก็ต้องมีหลายแบบใช่ไหมถึงทำให้ DNA ของสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยแตกต่างกันได้อะ
ใช่แล้วนิวคลีโอไทด์นะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันที่เบส
อืม
ซึ่งเบสก็จะเกาะอยู่กับน้ำตาลดีออกซิไรโบสอีกทีนึง ตัวเบสก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองชนิด นั่นคือเบสที่มีโครงสร้างที่เป็นหนึ่งวงที่เขาเรียกว่าไพริมิดีน
โอ
อ่ากับเบสที่มีโครงสร้างเป็นสองวงเขาเรียกว่าเบสไพรีน
้ อ
ถ้าเป็นเบสืที่มีโครงสร้างแบบวงเดียวเนี่ยก็จะมีไซโตซีนกับไทมีน
ม
อืมส่วนอีกอันหนึ่งที่มีสองวงเนี่ยก็จะเป็นอะดีนีนกับกวานีน
อือหือแล้วนิวคลีโอไทด์นี่ต้องต่อกันแบบไหนเราถึงได้สายยาวแบบที่บอกอ่ะ
อ๋อ การต่อของนิวคลีโอไทด์นะก็จะมีด้วยกันสองส่วน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บันไดของ DNA ก่อน
อืม
อื มก็คือตรงบันไดเนี่ยจะเป็นการต่อกันของหมู่ฟอสเฟตกับหมู่ไฮดรอกซิล
อืม
การต่อก็จะใช้พันธะที่เรียกว่าฟอสโฟไดเอสเตอร์
โอ้
ก็คือฟอสเฟตเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งคาร์บอนที่ห้าของน้ำตาล
อืม
จะต่อเข้ากับหมู่ไฮดรอกซิลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่สามของน้ำตาลเพนโทสตัวถัดไป แล้วก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆทำให้การต่อของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะห้าพามไปสามพามเรื่อยๆเอง
โอ้โห
ยังไม่หมด เราต่อราวบันไดแล้วใช่ไหมคราวนี้เรามาต่อที่ขั้นบันไดกันบ้าง การต่อขั้นบันไดอ่ะก็คือการต่อของเบส
อืม
ซึ่งการต่อของเบสก็จะเป็นการต่อแบบเบสคู่สม
อื
อืม
ม
อย่างเช่นไทมีนก็จะต้องต่อกับอะดีนีนโดยใช้พันธะไฮโดรเจน ส่วนไซโตซีนก็จะต้องต่อกับกวานีนก็ใช้พันธะไฮโดรเจนเหมือนกัน สลับกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดการบิดเกลียวก็ได้เป็นสาย DNA นั่นเอง
อืมเห็นจากรูปอะลักษณะมันเหมือนบันไดเวียนแบบนี้มันไปในทิศไหนแล้วมันกี่องศายังไงบ้างอะ
การเกิดเกลียวของ DNA เนี่ยก็จะมีทิศที่หมุนไปทางขวา อืมเป็นเกลียวเวียนขวา แล้วก็บันไดแต่ละขั้นเนี่ยก็จะห่างกัน ศูนย์จุดสามสี่ นาโนเมตร
โอ้โห
แล้วก็มีการบิด สามสิบหก องศาของเบสแต่ละตัวถัดไป
อ่า
และการบิด สามสิบหก องศานี้นะ ก็เลยทำให้เกิดร่องเป็นสองขนาดนั่นก็คือร่องขนาดใหญ่กับร่องขนาดเล็ก แค่นี้ DNA ก็สามารถบิดเกลียวได้แล้ว
อย่างที่คุณเปอร์เชซิอุสบอกเนี่ยนะเหมือนเราเคยเห็นในรายการเธอเขาเราใครสำรวจคนไทยในแผ่นดินตอน DNA คนไทยเขาก็ใช้วิธีการสำรวจแบบนี้ใช่ไหม
DNA ของแต่ละคนเป็นอัตลักษณ์บุคคลคือไม่มีใครเหมือนใคร ยกเว้นกรณีแฝดร่วมไข่ และ DNA จากพ่อและแม่จะถ่ายทอดต่อไปยังลูกหลาน หากมีการเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่อื่น DNA ผสมผสานกับคนกลุ่มอื่น เกิดเป็นกลุ่มคนที่มี DNA ต่างออกไปจากเดิม ความคล้ายกัน ความต่างกันของ DNA คนกลุ่มต่างๆ จึงทำให้เกิดการศึกษาที่เรียกว่าพันธุศาสตร์ประชากร เป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยหาคำตอบว่า ใครเคลื่อนย้ายมาจากไหน มีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ลักษณะทางพันธุกรรมของเอ่อที่เราศึกษาด้วย DNA เนี่ยนะครับมันจะถูกถ่ายทอดอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือความหมายก็คือมันมันไม่ได้สูญหายไปไหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถที่จะสืบค้นกลับขึ้นไปได้เลยในหลายๆหลายๆ generation หลายๆรุ่นนะคะ
ปัจจุบันการตรวจ DNA ง่ายและสะดวกขึ้นมาก มีชุดอุปกรณ์ตรวจ DNA จำหน่ายทางออนไลน์ เพื่อหาคำตอบว่าเราเคลื่อนย้ายมาจากไหน มีบรรพชนอยู่ที่ไหน ก็จะมีหลอดแบบนี้ เอามาเพื่อจะเก็บตัวอย่างน้ำลาย
ชุดตรวจ DNA เป็นกล่องเล็กๆ ข้างในบรรจุหลอดสำหรับเก็บตัวอย่างน้ำลาย แต่ละหลอดมีรหัสซึ่งจะต้องใช้ลงทะเบียนให้ตรงกับชื่อเจ้าของน้ำลายแต่ละคน มีคู่มือเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำลายให้ถูกต้องในแต่ละขั้นตอน
และตรงฝาเนี่ยนะคะมันจะมีน้ำยาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องบ้วนน้ำลายนะคะ ใส่ลงไปในช่องนี้มันก็จะไหลลงไปในท่อตรงนี้นะคะ พอใส่จนถึงขีดที่เขากำหนดก็ให้ปิดลงไปเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำยาที่ใช้สำหรับการรักษาสภาพของ DNA หรือว่าเซลล์ในช่องปากของเรา นะคะ แต่ละหลอดจะมีบาร์โค้ดเป็นของตัวเองนะคะ
ในน้ำลายมนุษย์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ มีเซลล์เยื่อบุช่องปาก เซลล์กระพุ้งแก้มปนอยู่ในน้ำลาย ซึ่งในเซลล์มี DNA
ได้นะคะว่า
เมื่อได้น้ำลายในปริมาณที่กำหนดก็ปิดหลอด มีน้ำยาที่ฝาหลอดผสมลงไปเพื่อรักษาสภาพน้ำลาย จนกว่าจะส่งไปถึงห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ เพื่อแยกเอาเฉพาะ DNA ไปวิเคราะห์หาลำดับเบส หรือรหัสพันธุกรรมต่างๆของแต่ละคนต่อไป
เก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้วก็แพ็คอะค่ะ ก็จะส่งอันนี้ค่ะ ไปต่างประเทศ ซึ่งใช้เวลาอีกประมาณ สอง เดือน เราก็จะทราบผลเนาะ
ไม่กี่ปีมานี้ โครงการวิจัยเกี่ยวกับ DNA ทำให้เรื่องประวัติศาสตร์โบราณคดีได้รับความสนใจมากขึ้น บางครั้งเราก็พบว่า ร่องรอยอันเก่าแก่หลายพันปี ยังคงรอคอยการค้นพบใหม่ๆอยู่เสมอ ความรู้สมัยใหม่เกี่ยวกับ DNA ทำให้การศึกษามนุษยวิทยามีหลักฐานเพิ่มมากขึ้น งานวิจัยรุ่นแรกเมื่อ สิบ ปีก่อนของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสมอชัยภูลสุวรรณ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงพัชรีเลิศฤทธิ์ร่วมกับนักวิชาการไทย ผลงานวิจัยศึกษา DNA คนโบราณและคนปัจจุบัน ยี่สิบสอง กลุ่ม ทั้ง DNA คนแถบอันไต คนในประเทศไทยกลุ่มต่างๆ และคนจ้วงประเทศจีน เพื่อศึกษาว่าความสัมพันธ์คนกลุ่มใดมี DNA คล้ายกันหรือใกล้ชิดกัน พบว่า DNA มนุษย์โบราณในกลุ่มแม่น้ำมูลที่แหล่งโบราณคดีเนินอุโลกและบ้านหลุมข้าว มี DNA ใกล้ชิดสอดคล้องกับคนตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติกในประเทศไทย ก็คือ ชาวบน ชาวบนเป็นคนมอญโบราณ เป็นหนึ่งในกลุ่มตระกูลภาษามอญเขมร นี่เป็นผลงานวิชาการมนุษยวิทยาพันธุศาสตร์ที่สำคัญ ที่พยายามหาคำตอบว่าคนไทยมาจากไหน
เดินอุโลกเนี่ยเราเราค้นออกมาแล้วเนี่ยคิดว่าได้สักประมาณเกือบสามสิบโครงกระดูกนะคะส่วนบ้านหลุมข้าวซึ่งแก่กว่าเก่ากว่าเนี่ยนะคะก็ได้สักยี่สิบกว่ากว่าโครงกระดูกนะคะแล้วเราก็เอาลองเอามาศึกษาโดยการที่จะมาสกัด DNA นะคะเราเอามาดูเขาเรียกว่าดูลำดับของเบสนะคะคือคือสารพันธุกรรมที่อยู่ในนั้นว่ามีลำดับอย่างไรและสารพันธุกรรมของ DNA ไมโทคอนเดรียเนี่ยใกล้จีนหรือเปล่านะเราก็ต้องไปเอา DNA ของคนจีนมาเปรียบเทียบกับ DNA ของโครงกระดูกแล้วถ้าใกล้กับคนมอญไหมก็ต้องไปหา DNA คนมอญมา ซึ่งเราใช้กลุ่มของชาวบนนะคะที่อยู่ที่นครราชสีมาแล้วก็เปรียบเทียบคล้ายกัมพูชาไหมคนคแมร์เขาใช้คำว่าคแมร์โบราณเนี่ยนะคะเราก็ต้องไปหา คนกัมพูชามาก็ขอ DNA เข้ามาอันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะมันเป็นการศึกษาแบบเปรียบเทียบนะคะ
การศึกษา DNA คนโบราณอายุประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน กว่าปีที่บ้านหลุมข้าวและเนินอุโลก พบว่ามีลักษณะพันธุกรรมคล้ายคนไทยปัจจุบันได้แก่คนชาวบนหรือยักกูร ชาวบนบางครั้งก็เรียกตนเองว่าชาวดง ชาติพันธุ์ในกลุ่มตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติก อาศัยอยู่ในเขตภูเขารอยต่อภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ไม่ไกลจากพื้นที่พบโครงกระดูกโบราณดังกล่าว ผลงานวิจัยทำให้นักวิชาการคาดว่า ชาวบนอาจสืบเชื้อสายมาจากคนดั้งเดิมที่เคยอาศัยบริเวณนี้เมื่อหลายพันปีก่อน
คือก็เป็นกลุ่มคน อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเนาะที่ยังรักษาภาษาไว้ได้ ถึงอันนี้ เทียบเทียบกับต่างประเทศแล้วก็คงจะเหมือนกับ อินเดียแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับ
มีการศึกษาเรื่อง DNA ของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยมาหลายปีแล้ว การศึกษาพันธุศาสตร์ประชากรเริ่มจากการศึกษากลุ่มประชากรภาคเหนือเช่นกะเหรี่ยง ม้ง เย้า และชาวไทยภูเขากลุ่มต่างๆเช่นลีซูอาคา ปัจจุบันมีการศึกษาครอบคลุมไปทุกภาคเกือบทุกกลุ่มประชากร
การหาบรรพชนของมนุษย์เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองวิธีการหลักก็คือการศึกษา DNA ของมนุษย์ปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เราเรียกว่า Modern Human นะครับจากนั้นก็ใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์และก็คอมพิวเตอร์จำลองหาว่าต้นกำเนิดเนี่ยคือใคร นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งคือเป็นการศึกษา DNA โบราณเปรียบเทียบกับ DNA ของคนปัจจุบัน
ผลที่ได้ออกมาจะเป็นรหัสพันธุกรรม ซึ่งเมื่อป้อนเข้าไปในโปรแกรมจะถูกอ่านค่าเพื่อศึกษาเปรียบเทียบกับข้อมูลตัวอย่างอื่นๆ จากการศึกษา DNA ย้อนกลับไปพบว่ามนุษย์ปัจจุบันเริ่มปรากฏขึ้นที่แอฟริกาเมื่อประมาณ สองแสน ปีก่อน เคลื่อนย้ายกระจายกันเป็นหลายกลุ่มย่อย เมื่อประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ปีก่อน มนุษย์โบราณเคลื่อนย้ายไปหลายทิศทาง บางส่วนขึ้นเหนือไปทางยุโรป บางส่วนมุ่งสู่ทิศตะวันออก บางก็มาทางอินเดีย บางส่วนเข้าอุษาคเนย์และลงคาบสมุทร บางคนอาจจะรู้สึกแปลกใจ แต่ทราบไหม หลักฐานหนึ่งก็คือ ประเทศไทยของเรามีคนมานนิ ซึ่งมีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับคนแอฟริกัน คนมันนิถือเป็นคนไทยที่มีประวัติการอยู่อาศัยที่นี่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ปีมาแล้ว และในประเทศไทยยังมีคนรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันอีกมากมาย ซึ่งเกิดจากการผสมผสานกันทาง DNA เชื้อสายบรรพชนในเลือด ในกาย ใน DNA อาจจะไม่ได้แสดงออกมาอย่างชัดเจน แต่ก็ยังคงอยู่ และตรวจสอบย้อนกลับไปได้เสมอ
อืม ข้าอยากให้เจ้าได้เห็นโครงสร้าง DNA ชัดๆจังเลย
ทำไงอะ
อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปทำโครงสร้าง DNA กัน
อืม
ในกิจกรรมบันได DNA
อืม
นี่เลยกิจกรรมบันได DNA เอาอย่างนี้แล้วกัน เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อน นี่ก็คือฟอสเฟต ในที่นี้เนี่ยเราจะให้ฟอสเฟตกับตัวน้ำตาลเนี่ยอยู่ติดกันไปเลย อื และตัวที่ต้องมีความต่างกันแน่นอนในลำดับของสาย DNA นั่นก็คือเบส จำได้ไหมที่เบสของเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือมีหนึ่งวงกับมีสองวงอ่าก็คือไพริมิดีนกับไพรีนนั่นเองอ่ะเราก็จะให้เยลลี่แต่ละสีเนี่ยแทนตัวเบสที่แตกต่างกัน อย่างสีแดงเราก็จะแทนเป็น A อันนี้จะเป็น T เป็น C และก็เป็น G นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เจ้าเนี่ยเรียงเบสฝั่งเดียวก่อน ตามใจชอบเลยนะสีไหนสลับกันก็ได้ ตอนนี้นะเจ้าจะได้สาย DNA ที่เป็นแค่ฝั่งเดียวหรือเป็นแค่สายเดียวปกติแล้วเนี่ยสาย DNA จะต้องประกอบไปด้วยสองสายใช่ไหมอืมอ๋อเกือบลืมว่าเราจะต้องใส่เจ้าตัวฟอสเฟตกับน้ำตาลลงไปด้วยก็ใส่ฝั่งนี้เลยอืมเรียงยาวไปเลยถึงไหม คราวนี้เราจะต้องทำการให้ DNA เนี่ยกลายเป็นสายคู่ อ่ะอย่างที่บอกว่าการที่ DNA จะเป็นสายคู่ได้นั้นเบสจะต้องจับกับเบสคู่สม อย่าง A จะต้องจับกับ T
อืม
และ C ก็จะต้องจับกับ G อย่างเช่นตัวแรกที่เป็น A
เอ
ก็ต้องจับกับ T แบบนี้
อ๋อ
อื ม
อันที่สอง T ก็ต้องตัด
เป็น จับกับ A
A แบบนี้
ใช่ แล้วเจ้าก็เรียงไปเรื่อยๆ โอเคตอนนี้ เราได้สาย DNA แล้วสังเกตว่าตอนนี้นิวคลีโอไทด์ของเราเรียงต่อกันแต่ก็ยังไม่ได้เชื่อมกันจนกลายเป็นสาย DNA ยาวเพราะว่ายังขาดพันธะ
อืม
อืมอย่างที่บอกตอนแรกว่าฟอสเฟตเองเนี่ยจะจับกันระหว่างนิวคลีโอไทด์ที่ใช้พันธะที่เรียกว่าฟอสโฟไดเอสเตอร์
อือฮึ
และระหว่างเบสก็จะมีการสร้างพันธะที่เรียกว่าพันธะไฮโดรเจน
อ๋อ
ซึ่งพันธะวันนี้เราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นแทนพันธะทั้งหมดเลยถ้าเป็นแบบนี้นะเราก็แค่เสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆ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 เนาะ
ได้
โอเคมา
นี่แบบนี้หรือเปล่า
ถูกต้องเก่งมากเจ้าต้องได้ DNA ความฉลาดมาจากข้าแน่ๆเลย
อืมเอ๊ะแต่เอ๊ะมันต้องทำให้มันเป็นเกลียวก่อนหรือเปล่านะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้นะโครงสร้าง DNA เนี่ยยังไม่สมบูรณ์เพราะต้องมีการบิดเป็นเกลียวด้วยเวียนขวาอย่างที่บอกเจ้าก็แค่ยกขึ้นมาแล้วก็บิดเลย
ฟืบบิดขึ้นมาแบบนี้อย่างนี้เหรอ
ใช
โอ่้เป็นเกลียวแบบนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วเวลาที่สาย
ว้าว
DNA ต่อกันยาวๆก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นั่นแหละ
โอ้โห
อืม
เอ๊ะ ว่าแต่เราเห็นแล้วว่าโครงสร้างของ DNA หน้าตามันเป็นแบบนี้ แล้วในสิ่งมีชีวิตจริงๆหลังจะเป็นแบบนี้ไหมนะ
อื
เราจะสามารถมองเห็นได้หรือเปล่านะ
ม ได้สิ ถ้าเจ้าอยากเห็นว่าหน้าตาของ DNA ในสิ่งมีชีวิตจริงๆน่ะเป็นยังไง เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปสกัด DNA กัน ในกิจกรรมมหัศจรรย์
โอ้
DNA
ว้าว โอ
นี่เลยเดี๋ยวเรามาสกัด
้
DNA ของกล้วยหอมกัน อุปกรณ์ที่จะต้องมีนั่นคือ กล้วย
อ่า
อ่าจะหรือว่าจะเป็นผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะ แล้วแต่เลย แล้วก็จะมีหลอดหยดถุงซิปล็อก น้ำสะอาด น้ำยาล้างจาน เกลือ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ที่แช่เย็นจัดๆเลยนะ
อืม
แล้วก็มีหลอดทดลองนะเอาไว้ใส่ DNA ตอนสุดท้าย
โอเค
อ๋อ ลืมไม่ได้ ต
อะไรเหร้อ
องมีกระดาษกรองด้วย วันนี้เราใช้กระดาษกรองกาแฟ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการที่ทำให้เซลล์ของกล้วยหอมแตกออกเป็นเซลล์เดียวๆก่อน
อืม
โดยการบด
บดยังไงอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวเราจะให้บดลงในถุงซิปล็อก หลังจากนั้นก็ ทำการบดให้กล้วยหอมนั้นละเอียดเลย
บี้เลยนะ
ใช่อะอย่าลืมไล่ลมออก้นะ
โอ
ต้องละเอียดมากๆเลยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะไม่แตกออกมา
อืม ต้องบีบให้ละเอียดไปเลย
การบี้แบบนี้จะทำให้ผนังเซลล์ของพืชเนี่ยแตกออก
แบบนี้ละเอียดพอไหม
อ่าใช้ได้แล้วล่ะ
นี่แล้วยังไงต่อ
ต่อมาเดี๋ยวเราจะต้องมาผสมสารเพื่อใช้ในการที่จะทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็ทำให้
อ๋อ
DNA เนี่ยออกมาข้างนอก
จัดไป
โอเคอันพักไว้ก่อน
อันนี้วางไว้ก่อนนะ
เราก็จะใช้น้ำสะอาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร รวมกับน้ำยาล้างจาน สอง ช้อนโต๊ะ และก็เกลืออีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย
อ๋อ ประมาณนี้ได้หรือยัง
ได้แล้วเราก็ได้สารละลายที่ใช้ในการสกัด
โอเค
DNA ออกมาแล้ว
อ๋อ
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำสารละลายเนี่ยใส่ลงไปในกล้วย
อ่าในถุงนี้เลย
ปริมาณที่ใส่ก็คือให้ท่วมกล้วยไปเลย
อ๋องั้นเทไปได้เลยใช่ไหม
เทได้เลย
อืมฟืบ อ่าประมาณนี้
ใช่แล้วเทให้ท่วมเลยไหนขอดูหน่อยสักครึ่งถุงก็ได้
พอย่างเอ่ย ฟืบ ครึ่งถุงไปเลยนะ
ใช่ โอเค
อ่า
อ่า ทำการเช็คเบาๆแต่อย่าแรงนะไม่งั้นเดี๋ยว DNA ของเราเนี่ยจะขาดได้
อือหือ
อ่าขั้นตอนนี้นะน้ำยาล้างจานเองนะจะทำหน้าที่ในการกำจัดไขมันที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์
ว้าว
ทำให้ DNA เนี่ยออกมา
โอ้ตื่นเต้นจัง
ส่วนเกลือเองนะก็จะทำหน้าที่ในการดึง DNA ออกจากโปรตีนนั่นเอง
โอ้โห
โอเค ใช้ได้แล้วล่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปกรอง
เทเลยนะหนึ่งสองสาม
ขั้นตอนนี้เราก็จะกรองเอาส่วนที่เป็นเซลล์อื่นๆ ที่เป็นของส่วนของกล้วยเนาะออกไป แล้วก็จะได้สารละลายด้านล่างที่คาดว่าจะมี DNA อยู่
อืม
หลังจากกรองจนได้สารละลาย DNA จากกล้วยแล้ว ต่อไปเรามาตกตะกอน DNA กัน โดยเราจะเทสารละลายลงไปในหลอดทดลอง จากนั้นใส่แอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความเย็นจัดลงไป โดยใส่ในปริมาณให้มากกว่าสารละลาย DNA ที่อยู่ในหลอดทดลองเล็กน้อย จากนั้นตั้งหลอดทดลองทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้ DNA เกิดการตกตะกอน
ว้าว
นั่นไง
โอ
เราจะเห็นส่วนที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำอยู่ตรงกลางใช่ไหม
้ ใช
พอไปทาง่ด้านบน นั่นแหละคือ DNA DNA นะคะ เป็นองค์ประกอบหลักของสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะคะ ในการดำรงเผ่าพันธุ์ และก็ส่งต่อลักษณะจากรุ่นลูกไปสู่รุ่นหลานได้ค่ะ DNA นะคะ จะประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์ค่ะ ต่อกันเป็นสายยาวเลยค่ะ ลักษณะของ DNA เนี่ยก็จะบิดเป็นเกลียวคู่ด้วยนะคะ คล้ายกับบันไดเวียนค่ะ แต่กว่าที่มนุษย์อย่างเรานะคะ จะพบโครงสร้างของ DNA เนี่ยก็ใช้เวลานานมากเลยค่ะ การค้นพบ DNA นะคะ มีความสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจกลไกการทำงานของ DNA ได้มากขึ้น ในฐานะของสารพันธุกรรม และยังทำหน้าที่ในการกำหนดชีวิตทุกชนิดบนโลกด้วยค่ะ เพราะเวลาที่เราเห็นโครงสร้างของ DNA อย่างละเอียดแล้วนะคะ จะทำให้เราสามารถอธิบายกลไกต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับ DNA ได้ดีขึ้นนั่นเอง และยังนำไปสู่การพัฒนาเป็นเทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมด้วยค่ะ
แล้วกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ในรายการ Lab Zaa ท้าทดลอง ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่แพรวและคุณโพคาปอเช่กับคุณเปอร์เช่ซิอุสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 โอ้ กลับกลายเป็นหุ่นกันหมดแล้วอะ